เมื่อไม้ยอดเอ็นมาข้างหน้าเนี่ย มันบ่งบอกถึงลักษณะว่านี่คือหน้าไม้ มันบ่งบอกชัดเจนนะครับนี่หน้าไม้ ส่วนมันลากลงไปเนี่ยคือหลัง แต่ถามว่าวันนี้ทำไมต้นนี้มันตั้งตรงนี้ตรงกลางเลย และมันเป็นพุ่ม บางครั้งเนี่ยไม้เปลี่ยนมือเนี่ยคนเอาไปอาจจะเอาทางนี้เป็นหน้าก็ได้ แต่นี่บังคับชัดเจนว่านี่คือหน้าไม้ ชัดเจน นี่คือหน้าไม้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วก็เหมือนมะขามมีอยู่ต้นหนึ่งที่ผมดู อ้าวเอาหลังไม้ไปประกวดแต่เจ้าของบอกว่าเอาหนังหน้านี้ กลับกลายเป็นเอาหลังไม้ประกวดหน้าไม่ได้เอาออกมา
ผมขออนุญาตเรียนถามอาจารย์หมึกด้วยความเคารพนะครับว่าระหว่างไม้สองต้นเนี่ยต้นนี้เป็นต้นมั่งคั่งใช่ไหมหรือว่าต้นหมากเล็กหมากน้อย
คือคือคือจริงๆเนี่ยดั้งเดิมของมันก็คือต้นหมากเล็กหมากน้อย
อ่าถูกต้อง
ทางอีสานเรียกว่าต้นแปะ แต่ถามว่าวันนี้ทำไมเรียกมั่งคั่งก็กูอยากจะขายอ่ะ
อ๋อตั้งชื่อมาเท่หน่อย
คนซื้อไปเนี่ยเป็นเป็นไม้มงคลเฮ้ยต้นอะไรมั่งคั่งเฮ้ยดีเว้ยไม้มงคล
อ่า
คือผมถามว่าวันนี้เนี่ยเราทำต้นไม้เนี่ย คนทำต้นไม้เนี่ยที่มาทำต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยก็คือทำต้นไม้เพื่ออะไร เพื่อขาย ถามว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราทำทรงอื่นเนี่ยมันไม่ได้ทรงแบบนี้เนี่ย ไม่มีใครซื้อ เราต้องเก็บไปเลี้ยงเอง ใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยนะที่ไม้ที่ประกวดวันนี้เนี่ยไม่ได้ใช่ไม้ที่สวยที่สุดหรือดีที่สุดนะครับแต่เป็นไม้ที่สวยที่สุดณงานนี้ณงานนี้นะครับ มันอาจจะต้องมีไม้ที่อื่นที่สวยกว่านี้แต่วันนี้เขาไม่ได้มาร่วมงานกับเรา ดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าทุกคนที่เอาไม้มาประกวดในวันนี้ทั้งหมดทุกสิ้นทุกคนเนี่ย ผมก็ถือว่าพวกนี้มีศักยภาพในการที่มาร่วมงานกันมาสร้างสรรค์กันเพราะว่าแต่ละครั้งเวลาประกวดบอนไซนี่ผมไม่ชอบประกวดบอนไซเพราะว่าคำว่าประกวดบอนไซคือความแตกแยก มันทะเลาะกันไง ใช่ไหม โชว์แล้วก็สาธิตโอ้โหไม่มีอะไร ไม่มีผลประโยชน์เมื่อไหร่มีผลประโยชน์ลงมากับการเล่นบอนไซความแตกแยกเกิดขึ้นทันที เพราะทุกคนต้องการแต่ความถูกใจไม่ดูว่าถูกต้องแค่ไหน มันก็เลยเกิดเหตุแต่นี้เราก็ต้องดูที่เหตุด้วยว่ามันเกิดมาจากเหตุอะไรต้องแก้เหตุให้ได้ครับ
อันนี้
เราก็ถึงจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องจัดงาน นะครับครับขอบพระคุณมากครับทุกคนทุกท่าน
ถ้าพูดหลายครั้ง
สามสิบกว่าปีนะครับ คือขอชื่นชมอาจารย์อย่างหนึ่งคือ เลี้ยงไม้สามสิบกว่าปีเนี่ยคำว่าบวมคำว่าเสียรูปเสียทรงไม่มีเลย นะครับ อาจารย์มีเคล็ดลับดีๆผมอยากหาเคล็ดลับเนี่ยผมอยากจะถามส่วนตัวแต่นี้ออกสื่อถาม ถามให้ทุกคนได้ยินเลย อาจารย์มีเคล็ดลับไงการเลี้ยงใบให้เสมอขนาดนี้ อ๋อ อ๋อใช้ฮอร์โมนทางใบ อ๋อไม่ได้หยอดปุ๋ยใช้ฮอร์โมนทางใบเพราะว่าเพื่อนๆลองสังเกตนะครับเพื่อนๆที่ไปงานไหนก็ได้เพื่อนๆเห็นต้นหมากเล็กแบบน้อยเพื่อนๆลองไปดูใบจะไม่เสมอกันแล้วเวลาใบออกมาเนี่ยจะมีไหมสลับ สลับใบเก่าสลับใบใหม่อยู่ด้วยต้นนี้ที่ได้ใจคณะกรรมการทุกท่านนี่คือ ใบขนาดใบ สีใบ สีเข้มสมบูรณ์ใบเนี่ยอาจารย์นั้นมันจะบอกของความสมบูรณ์ของไม้นะครับต้นนี้สวยมากครับอาจารย์ สามสิบกว่าปีเนี่ยสามสิบกว่าปีนะครับ ถ่ายรูปเรียบร้อยใช่ไหมครับงั้นขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอาจารย์ครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรานะครับอีกหนึ่งของทีมงาน